โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับมากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูเสร็จแล้วมาคุยนะครับ ก็เป็นหัวข้อใหม่เนาะของฝั่งอนิเมะกันบ้าง นั่นก็คือไยบะเจ้าหนูซามูไรนะครับ จริงๆเนี่ยเป็นการ์ตูนที่ต้องบอกว่าเคยมีมาก่อนเนาะ มัน มัน มันนานมากก็แหละ แต่อันนี้เขามีการ อ่า รีเมคเนาะ เออ เป็น เป็นภาพใหม่ที่ค่อนข้างจะ อ่า สวยสดใสเลย อันนี้ต้องถามให้รู้กับว่าสไตล์งานภาพประมาณนี้
อืม
คุณคิดว่าโอเคไหมครับ
อืมโอเคละก็ประมาณเนี้ยแหละมันก็มันก็มันก็คล้ายๆของเก่าดีนี่หมายถึงแบบตัวมังงะอะไรอะแต่มาปรับเป็นอนิเมะอะไรเงี้ย
อืม ใช่ลายเส้นกำลังดีเลยนะผมว่านะ
ประมาณเนี้ยแหละ
มันจะมีความอิงแบบของเก่าหน่อย
อืม
แต่ก็มีความแบบเป็นทันสมัยมากขึ้นนะเนาะ
อืม
อืม โดยเนื้อเรื่องก็จะคร่าวๆว่า อ๋อ ก่อนนี้ก่อนอื่นนะครับ ขอแจ้งไว้ก่อนว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยสบายเนาะ บางทีก็อาจจะมีหายเงียบไปไอบ้างอะไรนะครับ เอ่อ เพื่อไม่ให้เสียงมันเข้าไมค์นะ แต่ถ้าเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วย อ่า ก็
อืม
ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ย ตัวเจ้าหนูไยบะมันก็จะเกี่ยวข้องกับ เอาง่ายๆสำหรับผมนะ ผมมองเป็นฟีลวันนี้อ่ะ อ่า คล้ายๆ โมโมทาโร่ที่เอาตำนานพวก
อืม
อ่า ยักษ์สายลมสายฟ้า ฟูจินไรจินมาร่วมด้วย อ่า เป็นดาบสองเล่ม อ่า มีดาบสายฟ้ากับดาบสายลมอะไรก็ว่าไป โดยที่ก็จะมีตัวละครของเราเป็น
อืม
เจ้าหนูไยบะเนาะ เด็กที่เติบโตมาท่ามกลาง
ป่า
สิงสาราสัตว์ อ่า ท่ามกลางป่าสิงสาราสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็บังเอิญจับพลัดจับผลูเข้ามา ในเมืองเนาะ แล้วก็ไปท้าสู้กับ อ่า คุณตัวร้ายนะครับ ซึ่งเอาจริงผม ผมมองว่าแกก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ไอโอนิอะไรน่ะ
เออ ว่าทำไมผม
โอนิมารุอ่ะ
ทำไมผมมองว่ายายบ่ามันเป็นเด็กเปรตยังไงก็ไม่รู้อ่ะเอาอันนี้พูดแบบพูดแบบตรงๆนะคือคือณยุคนั้นผมก็เข้าใจแหละ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ เออ
<laughs> ว่ามันยุคนั้นมันคงแบบนี้แหละแต่พอมองตอนนี้มันก็มันก็ดูเด็กเปรตนิดนึงไง เด็กเปรตรถเออ
ใช่ใช่ เขาเรียกนะ ถึง ถึงชื่อมันจะมีคำว่าซามูไรหรือว่าเจ้าหนูซามูไรแบบพ่อมันก็สอนเขาเป็นซามูไรมาลงฝึกของตัวนางเอกก็ฝึกเคนโดเนาะ เออ ฝึกเคนโดมีความเป็นบูชิโดนิดนึง
อืม
แต่ว่าถามว่า อ่า ในตอนแรกๆเนี่ย ประมาณสักตอนที่สองหรือสามนี่แหละมั้งที่ยายบะไปท้าสู้กับไอโอเนีย
เออโอนิมารุเออ
เออ แล้ว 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 แล้วดู แล้วดูสภาพมันท้าสู้ดิ คือแบบอีกฝ่ายหนึ่งเขา เขาไม่เล่นด้วยไปทำยังไง
เออวางกับดักอ่ะเออ
แม่ง โอ้โห มัน มันเริ่มจากอะไรนะ ขโมยของก่อน มันมาขโมยของเพื่อเป็นเหยื่อล่อเว้ย แล้วแม่งวางกับดักแต่ละอันเนี่ยคือแบบถึงตายนะเว้ย ผมจำได้อันนึงอ่ะ
เออ
ที่แบบอะไรนะ ที่มันไปหยิบเกาะที่วางอยู่บนพื้นอ่ะ แล้วพอมันเงยขึ้นปุ๊บมีธนูจ่ออยู่อ่ะ โอ้โห
เออใช่
มันเล่นแรงขนาดนี้เหรอ
มันมันมีแบบ ทำหลุมกับดักใส่โอนิมารุมันไปติดทั้งคืนก็มีอ่ะแม่งแบบ
อืม
อะไรของมึงวะไอ้เหี้ยเปรถมากอ่ะ
ไม่ไม่กะให้ขึ้นเลยนะ มันเอาอันนี้มาทับด้วย ปิดปากหลุมเลย
เออเอาจริงป่ะ
เออ
เออเอาจริงผมแอบรำคาญมันเหมือนกันนะบางที <laughs> มันดูแบบเปรตมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เออ แล้วมันมี
มันเป็นคนที่แบบนะ
เด็กเปรถนิดนึงอ่ะเออตามพระเอกยุคนั้นแหละแต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่มันไปนะมันจะไปซ้อมแบบปิดตาไงไปซ้อมกับสัตว์มันอ่ะไอ้พวกเสืออะไรเงี้ยเสืออ้วนอ่ะ
อืมอืม
เออแบบแม่ง กูเหลือจะเชื่อเลยนะครับ อืม
ใช่ ก็เป็นเลยว่าเป็นเป็นสไตล์ของสมัยนู้นเนาะเออแต่ก็ว่าตอนนี้โลกสมัยก็อาจจะเออก็อาจจะมองแบบมันมันมันจะเป็นเด็กเปรตนิดนึงอะนะเออเฮ้ยแต่อนาคตอนาคตเขากำลังเรียนรู้ไงกำลังเรียนรู้วิถีแห่งบูชิโดไป
เออเออมันจะอารมณ์เนี่ยแหละ เออใช่ใช่ใช่ยุค เออเออ
เรื่อยๆนะจากอาจารย์เนาะก็มีเพราะจริงผมชอบอาจารย์นะแบบไอ้นะ
อื
อ่า
มจำชื่อไม่ได้ว่ะ
ดาบคู่
อืม
เอ่อ มิยาโมโตะมูซาชิถ้าจำไม่ผิด
อืม
อ่า มุซาชิเนี่ยตามรอยจริงๆแล้วในตำนานเนาะเขาเป็น ซามูไรตำนานของญี่ปุ่นคนหนึ่งเลยเขาเป็นผู้ที่มีเรื่องชื่อในเรื่องของการใช้เพลงดาบคู่อืมซึ่งเอาจริงดาบคู่ใน
อืม
ไยบะก็ถือว่าเท่นะเอาไม่นับไม่นับไม่นับดีไซน์นะดีไซน์อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าตอนที่แกสู้ใช้ดาบคู่เนี่ยผมว่าเท่ใช้ได้เลย
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่ เออแล้วก็ไอ้มันจะมีไอ้นี่นะไอ้ผมผมชอบไอ้ไอ้ไอ้พวกแก๊งปีศาจไอ้สามจริงไอ้ปีศาจกบผมก็ชอบแต่แต่ผมชอบไอ้ปีศาจสามหน่อนั่นน่ะไอ้ปีศาจปลาดาวปีศาจไอ้
โอ้โห
ไอ้ไอ้ ไอ้ปีศาจตั๊กแตนอะไรอ่ะเออมันดูแบบมันดูซื่อๆบื้อๆ
เออมี มีปลิงมีปลิงมีปลิงมีปลาดาวมีตั๊กแตนผมผมชอบหน้าปลาดาวตอนที่มันไปเนี่ยว่ะที่มันไปท้าแข่งกันเนี่ยล่าท้าผีจำได้ป่ะ
เออ เออที่มันไปเหยียบเพื่อนมันอ่ะไอ้ไอ้ไอ้ตัวไอ้บ่าหรือใครสักคนอ่ะไม่ก็ไอ้ตัวนางเอกอ่ะมันไปเหยียบเพื่อนมันมั้ง
อืม
เออแล้วมันทำหน้าแบบเศร้าๆอ่ะเออ
ใช่หน้าแบบหน้าเป็นมีมมากเลยแต่ตอนล่าท้าผีอ่ะอืมหน้าเป็นมีมมากผมชอบอ่ะ
อืม
แล้วก็อะไรนะ ที่เอ่ออย่าง จริงกบนี่ผมก็ชอบนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผมไปหาข้อมูลมาเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วยายบามันควรจะ
อืม
ไอ้นี่มากกว่านี้หมายถึงว่าตอนน่ะถ้าดูดีๆยายบามันจะค่อนข้างที่จะเร็วเนาะรู้สึกรู้สึกว่าของเก่าอ่ะมันจะไม่เร็วขนาดนี้เหมือนกับว่าเขาจะพยายามล่นตอน เหมือนยายบะของเดิมมันมีหลาย
อืม
act อะนึกออกป่ะแล้วนี้เขาพยายามจะล่นตอนขึ้นมาให้อยู่ใน act แรกอ่ะเออ
อืมก็อาจจะดีก็ได้นะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าประมาณว่า
เพราะว่า
อย่างไอ้งูเนี่ย
อืม
เอออย่างไอ้งูกับกบเนี่ยเหมือนจะจริงๆแล้วต้องเจอแยกกันแต่นี้เขาแบบล่นให้มาเจอพร้อมกันเลยอะไรประมาณเนี้ยนะ
อืม แล้วในมังงะอ่ะรู้ปะว่ามันมันแบบนี้ปะ
อืมผมไม่ได้อ่านอะนะอันนี้นี่คนนี้ขอโทษทีอันนี้ใครรู้ก็เอ่อคอมเมนต์ได้นะครับว่าเออมันมันเป็นยังไงเนาะแต่ว่าไอ้ตัวกบเนี่ย
เออ เออ อืม อืม
ผมรู้สึกไม่ไม่ไม่ค่อยอินเท่าไหร่โดยส่วนตัวนะเออเพราะว่า ถ้าใครเคยดูอันเนี้ยคล้ายๆกันเลยนะเอ่อ ได เออผู้กล้าได Dragon Quest จำได้ไหม
อืม มา
อ่ามันจะมันจะมีตัวร้ายตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นหนึ่งในขุนพลปีศาจอ่ะที่เป็นอะไรนะเจ้าแห่งสัตว์อสูรทั้งปวงอ่ะที่มันเป็นจระเข้อ่ะชื่อคอคอไดอ่ะจำได้ไหมเออ
อืม
ผมจำได้ว่าในเนื้อเรื่องอ่ะคอคอไดมันเป็นฝ่ายร้ายก่อนใช่ป่ะแต่หลังจากที่สู้กับไดไปสักยกสองยกอ่ะ เออมันก็เริ่มจะสนิทกับไดมากขึ้นถึงแม้ว่าจะเป็นศัตรูกันแต่ก็ให้เกียรติกันนะนึกออกป่ะจนกระทั่งแบบว่าฝั่งร้ายมันเริ่มแบบเล่นสกปรกจนเกินควรอ่ะทำให้ไอ้คอคอไดก็รู้สึกแบบเอ้ยแบบนี้มันไม่มีเกียรติของนักรบอะไรเงี้ยมันก็เลยย้ายข้าง แต่ไอ้กบเนี่ยมันว่ามันย้ายเร็วไปหน่อยวะ
ผมว่าเขาไม่กะให้มันแบบไอ้นั่นเยอะหรอกอาจจะกะให้มันเข้าพวกเร็วๆแหละ
อืมอืม
คิดว่าเขาคงไม่ได้กะนั่นแหละ
คุณว่า คุณว่า เขาจะอยู่นานไหม
ก็คงอยู่ตอนจบแหละมั้งให้เดาอะนะไอ
อืม
เออแต่ว่าอืมผม พอคิดเอ๊ะอันนี้คนแต่งเดียวคนนั้นใช่ปะเพราะว่าดีไซน์เออโอเค
ใช่ใช่
อืมเพราะผมเคยได้ยินมานานแล้วแหละแต่เพิ่งมาเคยดูเนี่ยแหละ ยายบระ
อืม
เอ๊ะแต่ผมผมชอบไอ้ฉาก
อีกอย่างหนึ่งที่
<laughs> ไอ้ฉากนั้นว่ะที่โอนิมารุมันไปบุกสภาญี่ปุ่นน่ะที่เขากำลังประชุมกันอยู่อะ
ชอบอะไร อ๋อ เออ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 
ที่เขาบอกผมจำบทเป๊ะๆไม่ได้จะพูดอารมณ์ว่าแบบตอนนี้คุณไม่เห็นปัญหาเสร็จแล้วก็โดนบุกอะอยากอยากฟังมันจนพูดจนจบเหมือนกันนะ <laughs> พูดอะไรต่อวะ
ใช่ใช่ใช่แบบ
เออเขาประชุมกำลังเครียดเลย
แบบโอ้โห เรียกอะไรอ่ะ
เออ
มันมันเป็นมันเป็นอะไรที่ตลกร้ายแปลกๆอะแบบว่านึกออกป่ะฝั่งเอ่อฝั่งหนึ่งก็กำลังแบบนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะรัฐสภากำลังถกเถียงกันด้วยแบบความเรียลของโลกจริงอ่ะเออ
อืม
แล้วอยู่ๆก็มีเหมือนไอ้เด็กเบียวคนหนึ่งโผล่เข้ามาพร้อมแบบชุดคอสเพลย์อะไรอย่างเงี้ยแต่มันเสือกเป็นของจริงไงเอออะไรประมาณนั้นอะนะผมว่ามันก็ตลกร้ายดีว่ะ
เออ เออ ใช่ใช่อ๋อก็ส่วนไอ้ดาบเนี่ยมันมีดาบของนิมารุนี่ก็เป็นแบบสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นต่อรุ่นเลยนะเออแต่แต่ข้อเสียคือถ้าเราเกิดถือแล้วแบบโดนอะไรนะความมืดกลืนกลืนอ่ะเขาเรียกอะไรความมืดในจิตใจอ่ะจะกลายเป็นปีศาจ
อืม ใช่ใช่เพราะว่า
เออ
เขาอันนี้นี่อันนี้โทษตัวแกไม่ได้นะเพราะว่า
ใจบาคนเดียวเลยเรื่องทั้งหมดนี้
<laughs> แก ใช่เพราะ ที่ที่แกที่แกเป็นแบบนี้เพราะว่ามันเกิดจากไยบะความมืดใจแกนี่คือเกิดจากไยบะเพราะว่าแกไปสู้แพ้มาซึ่งเอาจริง
เออ
คำว่าซามูไรของไยบะแรกๆมันดูไม่มีเลยนะเว้ยถ้าสังเกตดีๆอ่ะเอาจริงตอนสู้กับโอนิมารุครั้งแรกเนี่ยผมว่ามันนะวุ้นมันใช้ได้เลยถือว่า
อืม อืม
หาได้ยากจาก anime ในยุคสมัยนี้ผมจะไม่พาดพิงถึงเรื่องไหนละกันแต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะออกแบบภาพตัดภาพอ่ะเหมือน powerpoint สไลด์มากกว่าแต่ว่าไยบะนี่หืม สู้มันมาก แต่ว่าผมจำได้เลยมีฉากหนึ่งที่ยายบะมันไปกัดแผลแบบ <laughs> กัดแผลของโอนิมารุอ่ะเออแบบอืมนี่คือซามูไรอย่างนั้นเหรอมันดูมันใช้ทุกวิถีทาง
เออ เออมัน มันมันดูเป็นเด็กเปรถจริงๆอะครับเนี่ย อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้อคติตัวละครมันนะแต่มันเปรถจริงๆนะ
อืม เออมัน เออมันอคตินะอันนี้เราเราพูดด้วยความ enjoy ของในการดูเลยเนี่ยแค่ว่าแค่ว่าเราไม่ถูกกับนิสัยอะไรแบบนี้นั่นเอง
เออ ใช่ใช่ ใช่ใช่มันมันเราเข้าใจแหละมันเป็นการ์ตูนยุคก่อนอ่ะมันจะดิสมันจะแบบเนี้ยแหละ
ใช่
เออ
เฮ้ย ผมมีอยู่ฉากหนึ่งผมช็อกอยู่เหมือนกันนะไอฉากเนี้ยจำได้ไหมที่ตัวนกแร้งมันอ่ะบินตามมาจำได้ปะแล้วนกแร้งก็ไปนี่เว้ยบินไปที่บ้านของคนนี้มารู้อ่ะเออแล้วบ้านนี้มารู้มันมีอะไรวะรังนกพิราบอยู่ปะหรือนกพิราบไว้แล้วแบบไอ้เหี้ยมันเข้าไปกินผมจำได้ตอนนั้นมันเข้าไปกิน
เออใช่บิน เออ อืม
แล้วเข้าไปกินอาหารของนกพิราบมาแหละทีแรกผมคิดอย่างนั้นแหละโอ้คงเข้าไปกินอาหารของนกพิราบมั้งแต่พอเอานี้มารู้แม่เข้าไปดูอ่ะโอ้โหขนหล่นเต็มเลยแล้วผมขึ้นผมนึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ย นกแร้งบางทีมันก็กินสัตว์เหมือนกันนี่หว่าผมแบบฮะ ใช่เหรอมันกินทั้งรังเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับก็ยังพอมีเรียกว่าทุกคนรอดแล้วกันอ่ะเออนกรอดนกรอดมันหนีมาหมด
อืม อืมนั่นแหละ นก
เกือบช็อกละเกือบช็อก
นกมันก็บินมาจากแบบป่าเลยบ้างเนี่ยแม่ง
อืม
ยังลงทุนบินตามมาอีกเนาะ เออ
แล้วก็
อืม
เออพูดถึงคุณพลปีศาจเราจะขาดคนนี้ไม่ได้ครับพี่แมงมุมครับพี่แมงมุมไฮเทคของเรา
อ๋อที่แบบวางแผนมาแม่งแผนพังทุกรอบอะตัวนั้นอะเขา
ใช่แบบแบบโอ้คิดคิดมาอย่างดีแต่แบบพอฉายภาพจริงปุ๊บไม่รอด ไม่โอเค
มีอะไรมี ขุนพลแปรพักบ้างไอ้นั่นบ้างอะนะเออผมชอบไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้เหมือนกันนะไม่ชอบดีไซน์มันนะชอบตอนมันแพ้อะไอ้ปีศาจทรายไอ้ใช่ปีศาจทรายหอยทากหอยทากที่มันโดนเกลือเอามา
เออ อ๋อหอยทากหอยทาก
เออที่มันโดนเกลือมาเนี่ยจนมันแบบแหมเหลือตัวกระติ๊ดเดียวอะ
อืม
เออ
โอ้แล้วแบบเขาเรียกอะไรแถวนั้นก็แบบเหมือนเหมือนมันมีเตรียมไว้ก่อนอะนึกออกว่าแบบแบบรถกระหน่ำ
อืม
summer sale อะแบบโอ้ถุงเกลือเพียบเลยไม่รู้เป็นรถจากไหน
ใช่ แล้วก็ดาบยายบาเนี่ยดาบสายฟ้าเนี่ยดาบอัศนีเนี่ยชอบไอ้ท่านั้นท่าท่าควงมันอะที่ไอ้ควงตรงรูมันอะที่มาเอาลูกแก้วออกก่อนอะ
จริงๆ
ค่อยไปควงอะ
จริงๆมันเขาเรียกอะไรนะมันจริงๆมันใช้ไม่ได้เนาะถ้าแบบไอ้ลูกแก้วไม่หลุดอะเออเพราะว่ามันไม่มีที่ควง
เออ ใช่ ดาบอัศนีนะครับ
อืมเดี๋ยว กลายเป็นท่าใหม่กับท่าฟันกังหันอืม
เออใช่
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าซามูไรจริงๆมันมันแบบนี้หรือเปล่าแต่แบบนะมันมันต้องใช้ก่อนละจังหวะนี้
อืมแล้ว
เฮ้ยแต่ แผนปลาดาวดีนะ ไอ้แผนที่มันเอาดาบไปติดหินน่ะถ้าไม่ติดว่าไอ้พระเอกพลังช้างอ่ะไอ้แผนนี้ผมว่าดีว่ะเฉียบเลย
อืม จริงๆมันพูดว่าเอ๊ะนี่ไอตัวอาจารย์มันก็บอกมันคือมันก็เคยมีสิทธิ์มีศิษย์อีกคนหนึ่งเหมือนกันนะหายไปแล้วที่มันชอบชักดาบอ่ะ
อืมอืม
เออชื่ออะไรไม่รู้ลืมเหมือนกันเออศิษย์ชักดาบ มีอะไรวะ
ก็อาจจะเป็นตัวนั้นก็ได้มั้งไอ้ตัวที่ใส่ชุดซามูไรหน่อยๆอ่ะที่ในภาพเพลงเปิดอ่ะฮะ
อืม
อาจจะใช่ก็ได้
ไม่รู้อะเพลงเปิดผมไม่ได้สังเกตมากไงดูรอบเดียวไงเพลงเปิดแล้วก็หลังจากนั้น skip รัวๆเออปกติอย่างเงี้ยแหละเพลงเปิดชอบดูรอบเดียวไงยกเว้นดันดันดันอะเพลงเปิดผมผมดูทุกรอบอะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
แล้วดันได้ข่าวซีซั่นสองก็จะมาแล้วนี่นะ
อืมเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันเอ๊มีฉากอะไรอีกนะ ฉากสู้กันที่กัดหัวก็พูดถึงเออแล้วก็ มี มันมีไอ้ไอ้ผมชอบไอ้ฉากไหนนะ ที่ฉากมันจะมีฉากหนึ่งเขาเรียกว่าฉากอะไรวะ ที่มันสู้กับเอ้มันไปทดสอบฝีมือในโรงโรงนั่นน่ะโรง ไอ้โรงของนางเอกอ่ะ
อ๋อลงฝึกเหรอ
เออเออ
อ๋อ
ที่มันไปแบบ นั่นแหละเออก็สนุกดี แต่มันจะมีคนหนึ่งในโรงเตรียมที่ดูเก่งกว่าชาวบ้านเขาหน่อยมั้งเออ แต่สุดท้ายโดนยายบาทตีกระจายอยู่ดีแหละ
ใช่ใช่ใช่ อืมนี่แกเรียกว่าเป็นกอริลลานะเออแบบถ้าจะฟันกอริลลาต้องนี่
เออมันฟันกอริลลาแต่ในป่าเออกลับมาที่นี่ก็ไปฟันคนเหมือนเดิมคนที่หน้าเหมือนกอริลลาอะไรเงี้ย
ใช่ ดีนะไม่ใช่ดาบไม้
ใช่ใช่เออใช่ใช่มันก็ตอนพอพูดถึงดาบไหมตอนที่โอนิมารุมาใหม่ไอ้ยายบาก็อึ้งเหมือนกันมั้งไม่นึกว่ามันใช้ดาบจริงเออ เห็นมา
ใช่ใช่
ไล่ฟันอย่างนั้นอ่ะเออ
เฮ้ยแต่เห็นอย่างนี้แก popular ในหมู่สาวๆด้วย
เออไม่รู้สาวๆชอบมั้งเออเด็กด้วยนะเป็นเด็กน่ารักอะไรเงี้ยเออหรือเปล่าวะอายุมันเท่าๆกันเปล่าวะไม่รู้
มัน เออเออต้องบอกว่ามันน่ารักเฉพาะหน้าตานะครับแต่แต่แต่นิสัยมันไม่น่ารักเลย
เออ เออ นิสัยมันเด็กเปรถนะครับ เออ
เออ
อืมโอน
แหมก็ต้องบอกว่าเป็นการรีเมคที่เอาจริงก็ถือว่าดีนะอืมอันนี้พูดรวมๆกับในตอนที่หนึ่งถึงห้าก่อนเนาะอืม
อืม
แบบแรกๆก่อนว่ามันโอเคไหมเพราะว่าจริงๆมันก็คือการ์ตูนเก่าแหละแต่เขามีการรีเมคให้มันทันสมัยเนาะ
อืมประมาณนั้นแหละ
แต่ว่า อีกเรื่องหนึ่งที่ผมกับไอ้ดูรอคอยเนี่ยก็คือ อ่านูเบนะครับนูเบมืออสูรปราบปีศาจอ่านี่คืออยากดูกันมากเลยอ่าน่าจะมาช่วงกรกฎานี้มั้งอ่าเดี๋ยวเราทำคลิปแน่นอนครับผมเพราะว่ามันคือหนึ่งในการ์ตูนยุคเก่าที่ผมแบบชอบมากชอบมากในการสืบสวนปราบผีเนี่ยอ่า
อืม อืม
ครับผมก็สำหรับเอ่อเจ้าหนูซามูไรยายบ่าเนาะก็ถือว่ามีประมาณเท่านี้นะแล้วก็มาคุยกันแลกเปลี่ยนว่าชอบฉากไหนบ้างไม่ชอบฉากไหนบ้างแล้วก็
อืม
เอ่อมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครเนาะเออมันก็จะมีประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแค่ ช่วงแรกๆเนาะหนึ่งถึงห้าก็ยังไม่ค่อยมี ช่วงพีคอะไรมากอ่าเดี๋ยวถ้าในอนาคต
อืม
อะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแค่ดูไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ